Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราได้เงินไหลมาฮอลแลนด์มานะคะ ซื้อมาเนื่องจากจะเอามาทำคลิปอย่างเดียวเลย ไม่มีใดๆแอบแฝงเลยนะคะ เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่า เอ๊ะ มันยังไงฮะ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฮอลแลนด์มาแรงเหลือเกินนะ <laughs> แล้วก็จะมีแบบว่ามีเอามาแล้วก็ฮอลแลนด์มาวาง เงินไหลมาฮอลแลนด์เหมือนกันนะ อ่ะ มาว่ากันดู จากการที่ unbox มานะคะ แล้ว เห็นน้องนะ ใบล่างๆก็คือน่าจะเป็นใบที่มาจากเขาเนาะ มาจาก เขาเอง ประเทศแม่ซึ่งเป็นประเทศใดก็ไม่รู้นะ ใบเขามีความเป็นยังไงบ้างคะที่คุณจับเนี่ย
ก็ ใบที่จะ หยึกหยักหยึกหยักตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ย
จะเป็นใบแรกๆที่มา
แล้วก็จะรู้สึกแข็งกว่าเงินไหลด่างขาว
แข็งกว่าอย่างเห็นได้ชัด
ที่โตในบ้านเรา
อันนี้คืออะไรบูเรียน บุรีเรียนนะ
อ่า
<laughs> เป็นเงินไหลมาบูรีเรียนนะคะ อันเนี้ยนะ <laughs> ส่วนตัว
เกิดและโตที่บุรีรัมย์
<laughs> อันนี้คือเงินไหลมาฮอลแลนด์ อันนี้บูรีเรียนนะคะ คือความต่างก็คือเขาจะมีความแบบ หนากว่า แล้วก็ยุบยับกว่าเหมือนโมฮิโต้เหรอ น่าจะลักษณะนั้น
เหมือนโมฮิโต้เหมือนใบไม้ป่วย
อ๋อ <laughs> อ่ะ ต่อ แล้วความก้านเกินที่เขาว่ามาว่าก้านเขาจะสีอบลงชมพูลงทั้งก้าน อย่างนี้ชมพูขาวๆ ก็ อ่ะ ดูเอานะคะ ขวามือคือบูรีเรียนนะคะ
นี่ก็
ซ้ายมือคือฮอลแลนด์นะคะ เป็นลักษณะนี้นะ ความใบความสีแล้วไฟไปอ่านเจอว่าเขาบอกว่าใบอ่อนมาจะขาวจั๊วะเลย บอแมนเดอร์ ไม่ใช่ค่ะ มันก็เหลืองเอเลิศอย่างนี้แหละค่ะ มันก็อมเหลืองเหมือนกันนะ นี่ก็คือใบใหม่ ใบใหม่ของฮอลแลนด์ อันนี้ก็คือใบใหม่ของบูรีเรียนนะคะ ก็คือกันนะคะ มันไม่ใช่แบบออกมาแล้วขาวจั๊วะเลย ไม่ใช่นะ อันนี้ไฟมีแค่ตัวเดียวนะคะ ไฟมีฮอลแลนด์แค่กระถางเดียว เดี๋ยวจะสั่งมาอีกกระถาง มันจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ คือสั่งมาแล้วแหละอีกหนึ่งกระถาง ถามว่า สวยงามกว่าไหม ถ้าใบมันขยุกขยิกอะ มันอาจจะ ดูมีอะไรมากกว่า
แปลก แปลกกว่า
ดูแปลกกว่า แต่ถามว่า ถ้า ไม่ได้ซื้อมาทำคอนเทนต์ไฟจะซื้อไหม
ไม่ซื้อครับ
<laughs> ก็คงไม่ซื้อ อันนี้ไม่ได้ว่าคนที่มีฮอลแลนด์ในมือหรืออะไรยังไงนะคะ ไม่ได้ว่าอย่างนั้น เราพูดหมายความว่ามันไม่ได้ดู แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้ามันจะเป็นแบบนี้ทุกใบ คือถ้าเราเลี้ยงแล้วมันสามารถขยุกขยิกอย่างเงี้ยได้ทุกใบอ่ะ โอเค ไป ตามอ่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ที่มาแชร์การที่จะเลี้ยงไอ้เจ้าโมฮิโต้หรือว่าไอ้เจ้าไม้ที่ต้องการให้มันขยุกขยุยแบบนี้นะคะ น่าจะชื่อพี่ปริมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ โอเค ได้ไปสิงมาแล้วก็ พี่เขาได้ให้ความรู้ว่าจริงๆแล้วถ้าอยากจะให้เขาเป็นลักษณะแบบนี้ให้เราใช้ธาตุอาหารรองนะคะ เลี้ยงไปนะ ก็เลี้ยงด้วยธาตุอาหารรองนะคะ โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไว้ว่า ขอสูตรของคุณปริมนะคะ เลี้ยงแบบไหน ขออนุญาตเดี๋ยวจะขอเนี่ยคุณปริมก่อนว่าขึ้นได้ไหมนะคะ ถ้าขึ้นได้เดี๋ยวไฟจะมาขึ้นให้นะคะ ว่าใช้สูตรไหนนะคะ โอเค ประมาณนี้ถามว่า สวยแปลกไหมก็ไม่ขนาดนั้นก็ทั่วไป แล้วใบ
โดยเฉพาะเมื่อใบใหม่ออกมาแล้ว
<laughs> ใหม่สามีจับก็คือมันไม่ได้ต่างจากบูริเลียนเลย
คือเนี่ยครับ ใบใหม่คือใบที่ขยุกขยิกอย่างเงี้ยจับไปจะรู้สึก
สัมผัสได้ว่ามันขยุกขยิก
ว่าหนากว่าพวกใบเก่าของ
ของบูริเลียน
ใช่แต่ตัวใบใหม่เนี่ย
เหมือนบูริเลียนแล้วเหรอ
เหมือนเลยความหนาความลื่น
โอเค เหมือนบูริเลียนแล้วก็คือกลายสภาพแล้ว
ไม่ได้รู้ ไม่ได้รู้สึกขยุกขยิกอะไรเลย
น้องคือไทยแลนด์เต็มตัวแล้วนะคะณตอนนี้
ก็นั่นแหละครับฝรั่งมาอยู่เมืองไทยกินปลาร้ามากๆก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ
เป็นลักษณะนั้นนะ อันนี้มันก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าการเลี้ยงด้วยเนาะ เราอาจจะให้เขาแบบ มันต้องเย็นกว่านี้ไหม หรือยังไง เขาปรับสภาพมาเข้ากับเมืองไทยได้แล้ว มันก็เลยเป็นลักษณะนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเงินไหลมาด่างขาวก็ ตัวบูริเลียนตัวไทยแลนด์เนี่ยนะคะ ก็เลี้ยงน้องเดิมๆก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากจะมี แล้วก็อยากจะแบบว่า อ่ะ ลองเป็น challenge แล้วกันว่าถ้าจะเอาเจ้าตัวเนี้ยมาทำเป็นขยุกขยิกอะบูริเลียนมาทำเป็นขยุกขยิกก็น่าจะได้
ยังเห็นว่าดูต่างกันเต็มๆก็คงเป็นก้านที่สีชมพูนวล
แต่หลายๆที่ก็เป็นก้านสีชมพูนะสำหรับเลี้ยงในไทยอะ
อ่า
ถ้าเป็นแบบออกของข้อของเราก็มีก้านที่ลงสีชมพูเหมือนกัน ก็เลยค่อนข้างที่จะ พูดยากอะเพื่อนๆเราก็บอกไม่ได้อะแต่เนี้ยซื้อมาเพราะทำคลิปอย่างเดียวเลยนะถามว่า สวยกว่าไหม
ด้วยสายตาอาจจะไม่แต่ถ้าคนถ้าอยากชอบสัมผัสใบ
ต้องเป็นใบแรกคือถ้าเป็นใบแรกเริ่มเดิมทีที่มาจากประเทศเขาอ่ะมันอาจ จะรู้สึกได้อ่ะใช่ไหม เนาะเนี่ยเพราะว่ามันดูขยุกขยุยจริงๆดูยับยับ
อืม
มันดูยับจริงๆนะคะเนี่ย มันจะยับยับจริงๆ แต่ว่าพอน้องเริ่มกลายสภาพมา โอ้ยฉันรักเมืองไทยแล้วก็จะเป็นปกติแบบนี้ โอเคสำหรับเรื่องการที่จะบอกว่าออกมาแล้วขาวจั๊วนั้นน่ะ ที่ฝ้ายไปอ่านเจอนะสำหรับต้นนี้ที่ฝ้ายซื้อฮอลแลนด์มานะคะ มันไม่ได้ออกมาแล้วขาวจั๊วนะคะ นะ อันนี้สำหรับต้นเดียวที่มีนะคะ ใครอยากจะส่งมาให้รีวิวก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวส่งกลับคืน เพราะว่าของไทยแลนด์บุรีรัมย์เนี่ย เอ้ยบุรีเลียนเนี่ย มันก็อย่างที่บอกทุกอันอะออกมามันก็จะอมเหลืองๆก่อนนะ แล้วมันค่อยขาวนะ อมเหลืองนวลๆนะคะ อันนี้ก็มารีวิวฉบับ บ้านๆฉบับเพิ่ง unbox เมื่อกี้นี้เองนะคะ ก็ดีใจมากว่า เอ้ย ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับฮอลแลนด์ที่กำลังฮิตติดลมบนตอนนี้ นะ ถ้าใครซื้อน้องมาแล้วก็บอกสูตรด้วยแล้วกันนะคะ ว่าเลี้ยงยังไงให้ใบหยุบหยับบ้างนะคะ มาพูดคุยเมาส์มอยกันนะคะ ว่า ไฟก็อยากให้มันหยุบหยับอย่างนี้ อยากให้โมฮิโต้ของไฟมันหยุบหยับแบบนี้เหมือนกัน อยากให้กลับไปเป็นแบบนั้นเหมือนกัน เพราะตอนนี้โมฮิโต้เรียบเชียบค่ะ เพราะว่ากลับมาเป็นคนไทยเรียบร้อยแล้ว
ถ้าจะให้ดีก็อยากรู้ด้วยว่าเพื่อนๆเลี้ยงกันที่ในเขตไหนเขตภูเขา
ภาคไหนเลี้ยงยังไง เพราะว่าเห็นหลายๆคนเลย ก็เลี้ยงเจ้าตัวเนี้ยค่ะ เจ้าตัวบ้านเรานี่แหละ บุรีรัมย์บุรีเลียนไทยแลนด์เนี่ยนะคะดูแล้วก็ใบยับมันก็มีนะคะ บอกสูตรทีว่าทำยังไงนะอีกอย่างนะคะ พี่พีนะคะได้ให้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราไนโตรเจนอ่ะของเรามันเยอะอยู่แล้วถูกไหมจริงๆมันเพียงพอต่อต้นไม้อยู่แล้ว แต่มันขาดธาตุอาหารรอง จริงๆแล้วอาจจะเลี้ยงธาตุอาหารรองแล้วต้นไม้เราอาจจะสวย คือเราชอบลืมธาตุอาหารรองกันนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ด้วยนะว่าควรจะ ใช้ตัวไหนบ้างนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับเงินไหลมาฮอลแลนด์กับเงินไหลมาไทยแลนด์นะคะว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ซื้อมาให้ดูแล้วเพื่อทำคอนเทนต์นะคะ โอเค ฮอลแลนด์เนี่ยนะคะเนี่ยหยุกหยุกขยุกขยุยกับไทยแลนด์อย่างเงี้ยละค่ะ โอเค บางกว่านะคะ อันนี้ไฟเทียบกับใบล่างสุดนะคะ ที่เขายังเป็นฮอลแลนด์ให้ไฟอยู่นะคะ ไฟเทียบกับใบล่างสุดนะ แต่ใบบนสุดเนี่ยที่มันคลี่ออกมาในไทยแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับไทยแลนด์เลยนะคะ เรียบ
ครับได้พาสปอร์ตไทยแล้ว
ทุกกระ <laughs> เรียบทุกกระเบียดนิ้วเลยนะคะณตอนนี้นะ โอเค ใครอยากซื้อก็ซื้อได้ แล้วแต่เลย
ซื้อมาลองดู
ลองมาดูค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ